สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Victory Review วันนี้นะครับเราจะมารีวิวไมโครโฟนตัวใหม่ของผมนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ยี่ห้อ HyperX นะครับ รุ่น solocast ครับผมนี่ ไมค์มีความเป็นสีดำนะครับ สีดำเนี่ยมันให้ความเป็นเกมเมอร์มากเลยครับผม
Okay.
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับที่เขาเขียนว่าอะไรนะครับ อันนี้เขียนว่า Pro Audio ยู เอส บี Microphone นะครับ เป็นไมโครโฟนแบบใช้ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สำหรับ Streaming Recording แล้วก็ Voice Chat นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมนะครับที่เขาบอกนะว่าสามารถใช้กับอะไรได้นะ ก็ใช้กับพวก Discord TeamSpeak โอ บี เอส นะครับ ใช้กับ พี ซี Mac แล้วก็ PlayStation โฟร์ นะครับผม นี่ก็ครบครันครับ อันนี้เขาจะมีบอกนะครับว่าเป็นทิศทางนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะ อ่าครับ อันนี้เป็นทิศทางครับว่าถ้าเราพูดนะครับไมค์ครับก็จะเข้าจากด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าพูดจากด้านหลังมาครับ จะไม่ได้ยินเสียงจากด้านข้างจะได้ยินเสียงอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับใช้คนเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ร่วมกับไมค์ตัวนี้ได้นะครับ ที่มีโปรแกรมอื่นๆก็สามารถใช้กับไมค์ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือโปรแกรมหลักๆที่เขานิยมใช้กันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี เอ นะครับ อันนี้เขาบอกเขาแถมอะไรมาในกล่องบ้างนะ อ่า เขาก็จะเขียนว่า มีไมโครโฟน มีสาย ยู เอส บี มีตัว stand ของไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้งาน stand ของไมโครโฟนก็คือตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้เลย อ่า มาดูหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเขาจะบอกว่าไมโครโฟนนะครับ สามารถปรับทิศทางได้นะครับ นี่ปรับทิศทางได้ แล้วก็มีปุ่ม mute นะครับ ปุ่ม mute เนี่ยก็คือไว้ไว้เปิดปิดเสียงนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเรากำลังอัดอยู่ แต่ถ้าเกิดมีครอบครัวของเราหรือใครเข้ามาเราไม่ต้องการให้สิ่งที่พูดนะครับ สิ่งที่พูดเนี่ยออกไประหว่างที่อัดก็ให้กดปุ่ม mute นะครับ อันนี้มันมีไฟสีแดงเนี่ยผมว่าน่าจะเกี่ยวกับปุ่ม mute นี่แหละ เพราะถ้ากดปุ่ม mute ไฟสีแดงขึ้นหรือไม่กดไฟไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็อย่างสวยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่า
Run.
โอเค มาเปิดกัน ตัวนี้ครับผมซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ JIB นะครับผม อ่า แล้วกล่องครับ กล่องเดี๋ยวไว้ข้างหลังแล้วกันโชว์หน่อย อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ วิธีใช้งานวิธีการต่อนะ อันนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ อันนี้เป็นตัวไมค์ครับผม แพ็กเกจก็อย่างดีเลยแล้วมันแกะยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ อย่างนี้ อื้อหือ มาแล้วครับ ไมค์ของเรานะ นี่นะครับ ไมค์ของเราครับผม นี่ สีดำครับ สวยงาม มีขา อันนี้ไว้หมุนปรับนะครับ อันนี้ปุ่มมิวครับ อ่า กดได้นะ เนี่ยครับ ก็จะได้ไมค์สาย ยู เอส บี นี่ก็เป็น ไกด์นะครับ อันนี้ครับ ข้อดีของเป็นสาย ยู เอส บี นะ คือมันต่อปุ๊บมาครับ plug to play เลยครับ ผมก็คือเล่นได้เลย ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เสียงจริงกันเลย ขณะนี้นะครับ ที่เพื่อนได้ยินเสียงนะครับ ก็เป็นเสียงจากไมค์ HyperX นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัดเสียงให้เพื่อนดู Dynamic นะครับผม อันนี้ครับเพื่อนจะเห็นนะครับ เวลาผมพูดเนี่ย ก็จะมีสัญญาณขึ้นนะครับ อ่า สัญญาณเสียงของผมขึ้นนะ เป็นไงบ้างครับ เสียงของไมค์ตัวนี้ ขนาดเล็กนะครับ แต่เสียงทรงพลังน้อยก็ไม่ค่อยมีนะครับผม เพื่อนลองฟังดูนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ถ้าเราเกิดกดปุ่มมิวนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดนะ เหมือนแค่แค่สัมผัสก็พอนะครับ ตัวอันนี้ก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าผมลองกดนะ อ่า เพื่อจะเห็นนะครับว่าไม่มีเสียงเลยนะครับผม ที่ผมตบมือนะครับ อันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเวลาที่เรา อันนี้ครับใช้งานไฟก็ต้องติดตลอดนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มมิวนะครับ จะสังเกตว่าไฟมันกระพริบนะครับ ซึ่งบอกว่ามันกำลังมิวเสียงปิดเสียงอยู่นะครับ เราจะได้สังเกตได้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เสียบสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนอีกฝั่งเราก็ต่อสาย ยู เอส บี กับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นการ plug to play ที่ง่ายมากเลยครับผม ตัวนี้ก็ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คุณภาพสมราคาที่ผมซื้อที่ JIB นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อออนไลน์น่าจะถูกกว่านี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวไมค์ตัวเก่าของผมนะ นี่นี่ไมค์ตัวเก่าของผมนะครับ เป็นของ Touch Gaming ครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ผมใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ซึ่งคุณภาพมันก็เอาตรงๆก็สู้ HyperX ไม่ได้ครับ แต่ว่าเสียงมันก็ดีนะครับ แถมเป็น ยู เอส บี ด้วยนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย น้อยก็ไม่เยอะมากครับ แต่ต้อง <laughs> คุยห่างๆหน่อยครับผม ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนๆอยากได้ราคาถูกผมก็แนะนำตัว Touch Gaming นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเพื่อนๆเอออยากยกระดับขึ้นมาหน่อยผมก็แนะนำเป็น HyperX นะครับ รุ่น solocast หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ถ้าเพื่อนอยากให้ผมรีวิวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะครับ ผมจะได้มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ